บวบหอมนะคะ เป็นสมาชิกใหม่ในสวนของย่าค่ะ หลังฝนตกแดดสาดส่องบวบหอมนะคะ ก็จะแทงยอดงอกขึ้นจากผืนดินค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย โอ๊ะโอ ขอโทษนะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนึ่งในชุดในสวนของย่าค่ะ เป็นเรื่องราวของเจ้าต้นไม้นะคะ บวบหอมค่ะ ที่มันเจริญเติบโตเร็วมากๆเลย จนไปทำให้เพื่อนๆในสวนนะคะ เกิดความเดือดร้อน เราไปดูกันนะคะ ว่าเจ้าบวบหอมจะทำอะไรบ้างค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย บวบหอมนะคะ เป็นสมาชิกใหม่ในสวนของย่าค่ะ หลังฝนตกแดดสาดส่องบวบหอมนะคะ ก็จะแทงยอดงอกขึ้นจากผืนดินค่ะ นี่ก็คือบวบหอมและนี่ก็คือผักสวนครัวของคุณย่านะคะ เช้าวันหนึ่งเกิดลมพัดแรงค่ะ บวบหอมกลัวมากๆเลย บวบหอมนะคะ ก็มาพันกับน้าถั่วไว้พันแน่นมากๆจนน้าถั่วเกิดจะหายใจไม่ออกแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆก็บอกว่าให้ปล่อยน้าถั่วเร็ว น้าถั่วหายใจไม่ออก ถั่วหอมไม่ได้ตั้งใจบอกว่าขอโทษนะ น้าถั่วบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าบวบหอมไม่ได้ตั้งใจค่ะ บวบหอมเขาแค่ตกใจกลัวมากๆเท่านั้นเอง บวบหอมโตวันโตคืนนะคะ ใบของบวบบวบหอมเนี่ยก็บังแสงแดดนะคะ ไม่ให้ส่องไปถึงเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆแทบจะไม่ได้รับแสงแดดเลยนะคะ เสียงต้นมะเขือเทศค่ะ บอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน ไม่มีแรงเลย และก็ลำต้นซีดเซียวไม่ออกดอกออกผลเลยนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศไม่ค่อยโดนแดดค่ะ บวบหอมนะคะ ก็เลยช่วยเอาใบหลบไปให้พี่มะเขือเทศได้โดนแสงแดดบ้าง มะเขือเทศได้รับแสงแดดก็เริ่มสดชื่นขึ้น และบอกว่าอย่าว่าบวบหอมเลย เขาไม่ได้ตั้งใจ และหลายวันต่อมานะคะ บวบ บวบหอมก็มีดอกเบ่งบานออกมาเต็มเลย เหล่าแมลงพากันมาดอมดมดอกไม้ในสวน โอ้ แล้วแมลงจะรบกวนเพื่อนๆหรือเปล่านะ เพื่อนๆบอกว่าไม่เป็นไร เรามีความสุขมาก แมลงมาเยอะๆก็ดีจะช่วยเราผสมเกสรด้วย บวบหอมออกลูกเต็มต้นเลยนะคะ แล้วก็มีเสียงฉับๆ ลูกของบวบหอมถูกตัดไปกิน บวบหอมดีใจมากเลยละค่ะ จบแล้วละค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทำให้เด็กๆรู้จักเรื่องของการทำผิดขอโทษให้อภัยและรู้จักผักหลายชนิดเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ